การเปลี่ยนชื่อปุ่มเมนูและทางลัดต่างๆของ Funcrowd สามารถทำได้ในบทบาทของการเป็นแอดมินหรือบทบาทของการเป็นหน้าร้านค้า จากนั้นไปที่สัญลักษณ์สามขีดเมนูบาร์ เลือกหัวข้อตั้งค่า แล้วไปที่หัวข้อเปลี่ยนชื่อเมนู ในการเปลี่ยนชื่อเมนูและปุ่มทางลัด สามารถแก้ไขทั้งในบทบาทของการเป็นสมาชิก หรือมุมมองของลูกค้า และในบทบาทของร้านค้า หรือในมุมมองของการเป็นแอดมินได้ โดยหากต้องการเปลี่ยนชื่อของปุ่มเมนู ให้กดที่สัญลักษณ์รูปดินสอ สามารถเปลี่ยนชื่อเมนูได้ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เปลี่ยนไอคอนรูปภาพ สีตัวอักษร และสีพื้นหลังได้ ในส่วนของรูปภาพหรือรูปไอคอน สามารถที่จะลบและอัปโหลดรูปภาพของตนลงไปได้เช่นกัน สีตัวอักษรสามารถใส่เป็นโค้ดสี หรือสามารถเลือกสีด้วยตนเองได้ โดยกดที่สัญลักษณ์วงกลมทางด้านซ้ายมือ จากนั้นจะมีชุดสีขึ้นมาให้ทางร้านได้ลองเลือก โดยสามารถเลือกสีที่ต้องการ เช่นเดียวกับสีพื้นหลัง เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดคำว่ายืนยัน เมื่อเราทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อย ปุ่มทางลัดจะแสดงตัวอย่างให้ได้ชม เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดคำว่ายืนยัน บริเวณทางมุมล่างขวา หากไม่ต้องการให้ปุ่มทางลัดนี้เกิดการใช้งาน หรือต้องการปิดการมองเห็น กดที่ปุ่มสวิตช์สีฟ้า ให้กลายเป็นสีขาวเทา เพื่อปิดการมองเห็นของสมาชิก หรือปิดการมองเห็นของแอดมินได้ และหากต้องการสลับปุ่มทางลัด ให้กดค้างไว้ที่สัญลักษณ์นั้นๆ จากนั้นสามารถเลื่อนเพื่อสลับตำแหน่งของปุ่มทางลัดได้ เช่นเดียวกับการเปลี่ยนชื่อเมนูและปุ่มทางลัดในบทบาทหน้าร้านค้า ซึ่งจะมีปุ่มยืนยันแยกกับบทบาทของชื่อเมนูและปุ่มทางลัดของสมาชิก นอกจากนี้ในส่วนของคะแนนและ Wallet สามารถที่จะแก้ไขชื่อ หรือปิดการใช้งานได้ โดยในการปิดการใช้งาน สามารถปิดที่สวิตช์สีฟ้าให้กลายเป็นสีขาวเทา และหากต้องการเปลี่ยนชื่อ หรือเพิ่มอีโมติคอน ให้กดที่สัญลักษณ์รูปดินสอ เพื่อทำการแก้ไข จากนั้นทำการกดยืนยัน บริเวณมุมขวาล่างอีกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้เมื่อกลับไปที่หน้าแรก ก็จะพบกับปุ่มเมนูทางลัดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อย หากต้องการทำการแก้ไขซ้ำในส่วนของปุ่มเมนูทางลัด ให้กลับไปที่เมนูตั้งค่า และเมนูย่อยเปลี่ยนชื่อเมนู และทำการกด Reset ก่อน จากนั้นจึงจะสามารถทำการแก้ไขใหม่อีกครั้งหนึ่งได้